สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival นะครับ ตัวซีรีส์หนึ่งตัว Storm เนาะ ก็ต้องขออภัยก่อนอื่นนะครับ ที่ผมต้องมาลงลงช้านะครับ เพราะว่ามีธุระนะครับผม ตัวนี้นะครับ เลเวลเก้าขึ้นไปถึงจะทำได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทั้ง donate แล้วก็สมาชิกใหม่เลยนะครับ สีม่วงคือสมาชิกใหม่เนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่ม quest แรกกันเลยนะครับ เป็น quest นี้ครับ ขับห้ามชนแบบจับเวลาครับ ตัวนี้ทำเหมือนภาคสี่นะครับ แต่ถ้าเป็นสีทองแบบนี้ไม่ต้องทำแล้วก็ได้นะครับ คือมันสะสมจนครบไปเลยนะครับ สะสมจนครบทั้งซีซั่นเลย สี่ซีซั่น ห้าซีซั่นเนี่ยครบเลย นะครับ แต่ถ้าเข้ามาเล่นก็คือขับแบบห้ามชนครับ พอเสร็จปุ๊บก็กด อี เอส ซี ออกไปได้เลยนะครับ quit ได้เลยนะครับ ถัดมาเป็น quest ถ่ายรูปครับ ตัว Modern Rally Car นะครับ ที่ภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟอยู่ตรงไหนนะครับ ภูเขาไฟอยู่ด้านซ้ายมือของ map นะครับ จะเป็นทางคดเคี้ยวสักหน่อยนะครับ เลือกเป็นคันนี้แล้วกันเนาะ ตัว Evo X นะครับ Evo Lancer E อ่า ตัว X นะครับ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ แล้วก็กด P เข้าโหมดถ่ายรูปได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็กด Enter ถ่ายนะครับ มันจะประมาณนี้ เลือกมุมเลือกอะไรเสร็จแล้วก็กดถ่ายได้เลยนะครับ หรือจะถ่ายพอผ่านก็พอนะครับ เอาแค่เห็นรถแล้วก็เห็นวิวด้านหลังเนาะ ให้มันติดกับตัวบริเวณภูเขาไฟนะครับ แค่นั้นมันก็ติ๊กถูกสองอันแล้วนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ถัดมาครับ ถัดมา ถัดมา ถัดมาเป็น quest นี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ เนี่ย เรียบร้อยเนาะ เป็นสีทองแล้ว ถัดมาเป็น quest ตัวนี้ครับ ทำ speed นะครับ top speed เนี่ย ให้ได้มากกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ข้างๆ Horizon เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ โดยใช้เจ้าคันนี้นะครับ อ่ะ สี่แปดแปด Pista เนาะ แล้วก็ใช้จูนนะครับ ตัวนี้ที่ผมจะให้นะครับ ก็คือ quest เขาให้เอา Ferrari นะครับ แล้วก็แต่งเป็น เอส สอง นะครับ เก้าเก้าแปด ไม่เกินนะครับ แล้วก็วิ่งความเร็วที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ก็ขับตรงๆมาเลยนะครับ ไปตั้งไกลๆหน่อยเนาะ นะครับ อ่ะ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาเป็น quest นี้ครับ quest รักษาความเร็วนะครับ ก็คือให้ขับจากอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ได้ สองร้อยหนึ่ง ขึ้นไปเนาะ quest จะอยู่ข้างบนนะครับ โอเค แล้วก็เป็นเชฟโรเลตตัวนี้นะครับ Stingray เนาะ ผมเลือกใช้เป็นคันนี้แล้วกัน หรือใช้ Huracan ก็ได้นะครับ แล้วก็จูนเป็นจูนนี้ครับ วิธีการขับนะครับ ก็ให้ขับจากอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปวิ่งไกลๆเลยให้ได้ความเร็วเยอะๆก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็มันจะมีทางลัดนะครับ สามารถลัดสนามได้นะครับ นี่ดูคลิปผมได้เลยนะ นี่ พยายามนะครับ พอแตะออกหญ้าแล้วรีบเข้าไปในถนนดำให้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ตัวเลขด้านล่างเนี่ยให้มันได้มากกว่า สองร้อยหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ผมทำนานอยู่นะ ใช้เวลาทำสักแป๊บหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ถัดมาเป็น quest กระโดดไกลครับ ให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ใช้รถ Classic Muscle เอ แปดร้อย นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็เป็น Dodge Charger คันนี้นะครับ แล้วก็จูนนี้ครับ จูนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โหลดจูนได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้เนาะ ก็กระโดดเลยนะครับ เล็งไปตรงกลางเนี่ย ตรงเนินนี้แหละครับ ให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตรงกลางด้านล่าง นี่นี่มันจะเด้งขึ้นมาให้ดูเห็นไหม อ่ะ นั่นแหละ ผมได้ สามร้อยเก้าสิบ กว่าเนาะ ตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น quest แข่ง สาม ด่านขาวครับ ให้ติด top หนึ่งในสามนะครับ เอาที่หนึ่ง สองด่านก็ได้ แล้วก็อีกด่านหนึ่งเอาที่สองก็ได้นะครับ ด่านจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้เป็น Modern Sport Car นะครับ ที่ผมเลือกมาจะเป็นคันนี้ครับ Toyota จี อาร์ Supra เนาะ ตัวนี้นะครับ แต่งอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เป็น เอ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ อ่ะ ความยากนะครับที่เขาบังคับจะเป็น Highly Skill เนาะ พอเรากดเข้าไปในแมปนะครับ มันจะปลดล็อกสามด่านออกมาให้ดูนี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็นสีขาว ก็ให้เรานะครับเนี่ยกดเข้าไปเล่นเลย แล้วก็มาเลือกตัวค่าความยากของบอทนะครับ ให้เป็น Highly Skill ขึ้นไปเนาะ ตรงนี้นะครับ แต่เหมือนว่ามันจะฟิกนะ อืม ก็แข่งไปเลยครับ ให้ครบสามด่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถัดมาเป็นนี่ครับ เหมือนกันเลยครับ แค่เปลี่ยนด่านแล้วก็เปลี่ยนรถครับ แค่นั้นเลย ด่านจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Ford นะครับ คันนี้ใช้ Ford คันนี้เนาะ โอเค แล้วก็ใช้จูนนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ มันจะปลดล็อกด่านให้เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมครับ เป็นความยากให้รี skill เหมือนเดิมนะ ต้องมาเช็คนะครับ เผื่อบางคนว่าทำไมไม่ผ่านเนาะ โอเค ตัวนี้เขา fix ให้เรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปเลยครับ สามด่าน หนึ่ง สอง สาม จะสังเกตว่าผมได้ที่สองด่าน ที่สองเนี่ยสองด่านเนาะ แล้วก็ที่หนึ่งด่านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ มันจะแต้มสะสมนะครับ ให้ได้มากกว่า ห้าสิบ หรือ ห้าสิบสอง นี่แหละเนาะ ตอนแต้มสุดท้ายนะครับ โอเค เหมือนกันครับ แค่เปลี่ยนรถแล้วก็เปลี่ยนด่านครับ จะมีด่าน สามด่านออกมาเหมือนกัน แล้วก็ใช้เป็น เอ็กซ์ ห้า เอ็ม ตัวนี้ครับ แล้วก็จูนนี้ครับ ด่านอยู่ตรงนี้เนาะ กดโซโล่เข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามด่าน อ่ะ ก็เล่นให้หมดนะครับ ทั้งสามด่านขาว เนาะ โอเคครับ ตั้งค่าตามผมได้เลยนะ แล้วก็กด start ไปได้เลยนะครับ สามด่าน หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็สามนะครับ โอเค เรียบร้อย ถัดมาเป็นสี่ quest ย่อยครับ มันจะมี quest ข้างในย่อย สี่ quest เนาะ สำหรับรถเจ้าคันตัวตัวนี้นะครับ ตัว Volkswagen เนี่ย คันที่เป็นรถเต่านะครับ เป็น หนึ่งเก้าหกเก้า บาจาบักนะครับ ใช้คันนี้เนาะ อ่ะ คันนี้นะครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอัพแต้ม skill ให้หมดนะครับ อัพให้หมดเลยนะ แล้วก็เก็บให้ได้ ห้าแสน แต้มนะครับ เนี่ยให้แต้มสีเหลืองๆด้านบนนะครับ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เก็บไปเรื่อยๆนะครับ สะสมได้ สมมติว่า สองหมื่น ปุ๊บ แล้วมันหายไป มันจะไปสะสมอยู่ข้างในนะครับ ขอแค่เราอย่าชนแล้วรถมันคว่ำแล้วมันให้หายนะครับ ให้มันหายแบบปกติก็คือจอดเฉยๆแล้วมันจะหายไปเอง อย่างนั้นจะดีกว่านะครับ ถ้ารถคว่ำแล้ว แต้มมันจะหายทันทีนะครับ ทีนี้ให้เปิดเพลงไปด้วยนะครับ จะได้ skill สองนะครับ เปิดเพลงในเกมไปด้วยนะ กดตัวชอช้างหรือว่าเครื่องหมาย เท่ากับนะครับ แต่ถ้าเป็นบนจอยนะครับ จะเป็น D-pad เนาะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เลื่อนไปทางขวานะครับ อ่ะ ก็เล่นไปเลยครับ ของผมตัวนี้คูณสิบนะ ก็เก็บประมาณ สี่หมื่น แต้มนะครับ คูณสิบเข้าไปก็ สี่แสน เนาะ ก่อนหน้านี้ผมเก็บได้ไปแสนหนึ่งแล้ว ก็คูณกับอันนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ห้าแสน แต้มพอดีนะครับ แนะนำไปทำที่โล่งๆ ตรงสนามตัวนี้เนาะ นะครับ quest ที่สามนะครับ จะเป็นแข่ง cross country ชนะสามครั้งนะครับ นี่ด่าน cross country จะเป็นลูกกระบองเพชรสีเขียวแบบนี้นะครับ แข่งให้มันครบสามครั้งเนาะ แล้วก็สามารถตั้งค่าความ bot ความยาก bot ให้เป็นกากสุดก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผ่านเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตัวนี้ตั้งได้เลย นะครับ แล้วก็เล่นด่านเดิมซ้ำได้สามรอบเนาะ เล่นไปเลยนะครับ โอเค ผมเล่นซ้ำสามรอบเนาะ ก็จะผ่านนะครับ ขอแค่เราที่หนึ่งก็พอ โอเค ถัดมาเป็น quest สุดท้ายครับ สะสม สิบสอง ดาวนะครับ จาก Trailblazer นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำประมาณ สี่ ครั้งนะครับ ถ้าแข่งได้ สาม ดาวนะ ทำประมาณ สี่ ครั้งนะครับ เจ้า Trailblazer หน้าตาอย่างนี้นะครับ วิ่งจากฝั่งหนึ่งไปเข้าเส้นชัยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วมันจะจับเวลาเนาะ ประมาณ สิบห้า วินะครับ สาม ดาวนะครับ ก็ทำไปเลยนะครับ วิ่งตรงๆเนี่ยตามแผนที่ไปเลย แล้วก็เข้าตัวธงเขียวเนี่ยตรงควันเขียวนี้นะครับ ทำสามครั้งนะครับ สามถึงสี่ ครั้งก็จะได้ สิบสอง ดาวเนาะ ก็คูณเข้าไปดูนะครับ ครั้งละ สาม ดาว ถัดมาเป็น quest เอาตัวรอดครับ ติด top สามสิบ นะครับ ตัวนี้ quest เอาตัวรอดติด top สามสิบ เนาะ ก็คือวิธีการเล่นก็คือให้ไปท้าแข่งนะครับ กับผู้เล่นอื่นโดยการกด H บีบแตรนะครับ แล้วมันก็จะมีให้เราไปแข่งรถจากที่หนึ่งไปหาเส้นชัยนะครับ จะเป็นรูปสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ตาข่ายเนาะ ก็ให้ที่นี่นะครับ ติดที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด จนถึงหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะผ่าน แต่ถ้า สามสิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย คือเราไม่ผ่านนะครับ เราต้องติด top สามสิบ นะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนที่ผมบอกไปเลยนะครับ เขาจะให้รถมาคันนึง แล้วก็ให้เราขับไปหาควันสีม่วงๆนะครับ เพื่อเปลี่ยนรถนะครับ ตอนนี้ผมได้ที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ จาก สี่สิบห้า คนนะครับ อ่ะ ก็ติด top สามสิบ ถัดมาเป็น quest ชิงมงกุฎครับ ในโหมดออนไลน์นะครับ Playground เกมออนไลน์นะครับ ตัวนี้เล่นกับผู้เล่นอื่นเนาะ วิธีการนะครับ กด อี เอส ซี Online Horizon Open แล้วก็ Playground Game นะครับ รูปหัวกะโหลกเนี่ย กดเข้าไปได้เลยนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะเล่นให้เราเล่นนะครับ จนมาเจอด่านชิงมงกุฎตัวนี้ครับ ก็ให้เราสังเกตนะครับ ว่าคนที่มีมงกุฎมันจะมีรูปมงกุฎเหลืองๆทางขวามือนะครับ แล้วก็จะมีรูปมงกุฎบนหัวแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีการทำคือวิ่งไปชนเลยครับ ชนตูดมันปึ้งนะครับ เราก็จะถือมงกุฎเรียบร้อยแล้ว พอเราได้ปุ๊บเรากด อี เอส ซี ออกไปเลยครับ มันจะใช้เวลานานสักหน่อยนะ ถ้าเขาขับหนีนะครับ อี เอส ซี แล้วก็ออกได้เลยนะครับ ถัดมาเป็น Quest Horizon Tour ครับ Horizon Tour ตัวนี้คือเล่นกับคนอื่นนะครับ พอจบด่านหนึ่งแล้วมันจะให้เราขับรถไปหาที่แข่งอีกด่านหนึ่งนะครับ อ่ะ กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ มันจะมีสามด่านแบบนี้ หลังจากจบแต่ละด่านก็ขับจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ มันจะมีปลายทางมาไว้ให้เรานะครับ อ่ะ ก็วิธีการเล่นก็เล่นให้แต้มนะครับ ให้แต้มสีฟ้าๆเนี่ย มันนำสองด่านขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมได้พันหกเนาะ ก็เล่นให้มันนำนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะสุ่มเจอด่านอะไรด้วยนะครับ โอเค ถัดมาเป็น quest มินิเกมครับ ชิงมงกุฎเป็นซอมบี้ แล้วก็ส่งธงครับ เหมือนกันกับตัวออนไลน์เมื่อกี้เลยนะครับ ตัวนี้มินิเกมห้ามออกนะครับ ห้ามออกนะครับ ก็จะมีสามเกมข้างในก็เล่นให้จบนะครับ แพ้หรือชนะก็ผ่านนะครับ quest เขาแค่อยากให้เราเข้าร่วมเฉยๆนะครับ สบายๆเนาะตัวนี้ ชิงมงกุฎซอมบี้ไล่จับแล้วก็ส่งธงถ้าเสมอกันมันก็จะเล่นจนครบห้ารอบนะครับ ถ้าเสมอกันบ่อยๆ หรือถ้าแข่งครบสามด่านแล้วเราชนะตลอดเราก็จะผ่านเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้รถแล้วนะครับ ทีนี้ทั้งสองคันเลยนะ นะครับ อ่า ถัดมานะครับเป็น quest เสริมนะครับ จะเป็นตัวนี้รูปไดโนเสาร์เนี่ยใช้คลาส เอ แปดร้อย นะครับ โอเค ก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะ ให้มาเล่นด่านนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันจะบอกเองว่าให้เราเล่นอะไรครับ ตัวโคโลซัสตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยตัวนี้นะครับ กดเข้ามาเล่นเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็โซโล่ไปเลย แล้วก็เลือกรถมาคันหนึ่งนะครับ คลาสที่มันกำหนดคือ เอ แปดร้อย นะ ก็ใช้เป็นคันนี้ก็ได้ คันที่เราแต่งมาตอนแรกนะครับ ผมรีเร็วๆแล้วกันเนาะ ให้ไปให้ถึงที่ไวๆนะครับ อ่ะ ก็จะมีสิ่งกีดขวางต่างๆครับ ไม่ต้องสนใจก็แค่ขับเข้าเส้นชัยเฉยๆนะครับ สบายๆ ชิวๆ ง่ายๆ เหมือน quest นี้มาให้เล่นเฉยๆครับ ให้เราเล่นๆ ให้เราเซอร์ไพรส์เล่นๆเฉยๆนะครับ โอเค ผ่านหมดแล้วนะครับ ยังเหลือ quest สุดท้ายที่มันยังล็อกอยู่นะ ผมก็ยังไม่ได้ไปปลดล็อกเหมือนกันนะครับ ยังไม่มีเวลาไปทำนะครับ ตัวนี้เป็นหมดแล้วเนาะ ได้รถสองคันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ quest ที่เป็นสีเทาๆเนี่ย คือจะต้องไปปลดล็อกตัว Hall of Fame ก่อนนะครับ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำให้เรา อี ซี ออกมานะครับ มาดูที่ Horizon Adventure ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปลดล็อกให้หมดเลยนะ ทำให้เป็นติ๊กถูกให้หมดเลยนะครับ อ่าเนี่ยแบบเนี้ย ต้องเล่นจนเลเวลมันอัพนะครับ มันจะมีดาวขึ้นมาให้เองนะครับ จะมีตัวมาให้ขวาบนเนาะ จะบอกนะครับ นี่ครับ พวก quest story ต้องไปทำให้หมดเลยนะ ถึงจะปลดล็อกให้นะครับ ผมยังไม่มีเวลาไปทำเลยก็เลยยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เอาแค่ผ่านแค่นั้นก็พอแหละเนาะ โอเคนะครับ คลิปมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ